ถ่ายไม่รู้
应该有帐篷区的。
อ๋อเขามาเช่าเต็นท์เหรอ
เขามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ถ้าคืนตอนเย็นมันขึ้นได้
ตอนนี้มี กางเต็นท์กัน มีสถานที่กางเต็นท์ วันนี้ก็เป็นร้านอาหาร
ด้านหลังนี้ก็ใช่หรือเปล่าคะ
นี่ใช่ใช่
ก็2 โมง
สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี กินอะไรกันนะ
วันนี้เล่นโคมกัน
ฮะ
ซอยจะถึงก่อนพีที
มีกาแฟ มันโถ ไม่ขึ้นมันอยู่กับเจ๊ กูใจอยู่กับเจ๊
เจอห้องน้ำแล้วมาขึ้นนี่
ไหนไปดิ
มา
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะใครจะเข้าห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำอยู่นู้น เสียตังค์ป่ะ
เข้าน้ำฟรี
เออห้องน้ำฟรีไป
แต่เละ
เดิน
ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปแครอท
วันนี้เล่น
อ้าวแล้วทำไง
ก็เมื่อกี้นึกว่าข้างบนจะไม่มีก็เลยไม่ได้หยิบ
อ่าฮะ
โค้งเยอะไหมโค้งเยอะไหม
เน่าแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย
คุณเล่นเหรอ อันนี้มีเต็นท์นะมีเต็นท์กลางอยู่ เมื่อคืนมีคน หวัดดีหวัดดี นึกว่าไม่มา
มา แล้วยังไงเนี่ยดูดิแล้วยังไงเนี่ยน้องแครอทยังไงอะลูก
เมื่อคืนลุงขับมาได้ไง
ก็ขับมาไม่นอนเลย
เก่งจัง
ไม่ได้นอนแล้วขับมาเลย
เอาพี่ออกจากนู่นมาเลยเอาอ้อถ่าย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูถ่ายเยอะแล้ว แม่มาถึงก็ถ่ายรูปเลย
มาน้องไอซ์มาอยู่กับพี่เขามาโฟมาด้วยมา
ไม่เอายังให้เกียรติ
ถ่ายโดนนี้ละ
พี่มาสามคนเหรอ
อืม
พี่ถ่ายรูปเดินเล่นเนี่ยหนูนั่งรอพี่เนี่ย
นั่งไฟเย็นมา8 อัน
อ่ะโอเค
คืนนี้ไปเล่นไหนกันดีอะ
ไปไหนดีอะ
ไปสนุกไปสนุกไปไหนก็ได้ไปไหนก็ได้
ที่ไหนวะ
ไปในแม่ฮ่องสอนไหม
เออไปแม่ฮ่องสอนได้เดี๋ยวไปดูแม่ฮ่องสอน ไหนวะเลหมอกไม่มีเลยอะหมอกอะ
หมดแล้ว
นะ ไปดูทะเลหมอกหมดไปแล้ว หมอกไม่ค่อยมี นู้นน่ะมีเหมือนกัน ให้ขึ้นมานี่ไม่รู้เขาเรียกอะไรเลย ฮะ
ผมว่าเขาลงไปแล้วมาส่ง
ไม่มีก็ไปโหลดในเฟซได้ไหม
แดดขึ้นแล้วหมด
เรามาสายไปหมอกไม่สวยแล้วอะ ว่าจาโบ้สวยกว่า ผิดหวังอยู่แล้วไหลอะ หมอกไม่มา ช้าช้าที่เดี๋ยวหมอกที่ถ้าเทียบกับมันแล้วแต่สภาพอากาศแต่ถ้าจาโบ้สวยกว่าเยอะ
นั่งรถสองแถวมาใช่ไหมคะ
ไปนอนไหน
ไป เอ้ยไปนอนแม่ฮ่องสอน
แล้วก็ไปกางเต็นท์นอนอ่ะ
เออ
ชอบแล้ว
อย่าเล่นพัว
แล้วลุงเอาเอ้ยเดี๋ยวต้องถามคนนี้
มีไหมเหรอ
พี่เดินเล่นไปนะหนูไปอยู่ตรงนู้นนะดูขายของไปนะ
เออไม่ถ่ายรูปกันนะ
กับ